ง ตื่นแล้ว ไดโนเสาร์น้อยตื่นแล้ว
น้อง
น้องอยู่ไหนล่ะ น้องอยู่นี่บ่ น้องตุ๊กตาบ่ ไอ้น้องอะไรนี่ โอ้ยน้องตุ๊กตามาหลายเถอะเนาะ ตื่นแล้วพี่น้อง ตื่นแล้วเช้านี้ สดใสสดใส พูดนะทำอะไรน้องนะ แกล้งน้องทำไมอ่ะ
มาใบ
สวัสดีตอนเช้านะครับ ตื่นแล้วพี่น้องนอนอยู่พื้นสองคนมือนี้ นอนอยู่พื้นกับสองคน ปกตินอนในห้องอะนะแต่ว่าลูกมาต้องนอนพื้นเดี๋ยวมันตกเตียง
อาหมา
ตกเตียงมันสิยาก
อาหมา
ก็เลยนอนกันอยู่พื้นสองคนพี่น้อง
อาหมา
อะไรลูก
อาหมา
หมาไหนหมานี่หรอ ขี่ม้านี่หรอครับ นี่กับกอบ นี่กับกอบ <laughs> นี่กับกอบ
หมา หมา
ไปเดี๋ยวไปอาบน้ำกัน19 โมงละอาบน้ำอาบทากันนะลูกเนาะ อาบน้ำลูกเนาะ โอเคไหมครับ หน่อยนี่มาเก่งแท้ ไปกันเลยเราไปขึ้นเครื่องบินกันเลย พาผู้บ่าวไปขึ้นเครื่องบินพี่น้องเพราะว่าอย่างไรตี เพราะว่าเราจะกลับกรุงเทพแล้ววันพ่ออยู่กับพ่อครึ่งวันแล้วก็กลับกรุงเทพแล้วนะครับ ไปส่งเพราะว่าพรุ่งนี้คุณพ่อต้องเข้าทำงานแล้วมื้อคุณพ่อต้องไปเฮ็ดงานเหตุการณ์แล้ว มื้อ ไปเฮ็ดงานแต่เช้ามื้อนี้ก็สิบินไปส่งอยู่กรุงเทพบรัวป่าเพิ่นจะมาหาหรือว่าแม่เพิ่นจะมารับเนาะไป บึ้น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  อายุเนี่ย คนอย่างมารอแท้ เดี๋ยวเจอกันใหม่นะครับสำหรับคุณพ่อและน้องโตเกียว ไปกันเลยเราไปขึ้นเครื่องบินกันเลย พาผู้บ่าวไปขึ้นเครื่องบินพี่น้องเพราะว่าอย่างไรตี เพราะว่าเราจะกลับกรุงเทพแล้ววันพ่ออยู่กับพ่อครึ่งวันแล้วก็กลับกรุงเทพแล้วนะครับ ไปส่งเพราะว่าพรุ่งนี้คุณพ่อต้องเข้าทำงานแล้วมื้อคุณพ่อต้องไปเฮ็ดงานเหตุการณ์แล้ว มื้อ ไปเฮ็ดงานแต่เช้ามื้อนี้ก็สิบินไปส่งอยู่กรุงเทพบรัวป่าเพิ่นจะมาหาหรือว่าแม่เพิ่นจะมารับเนาะไป บึ้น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  อายุเนี่ย คนอย่างมารอแท้ เดี๋ยวเจอกันใหม่นะครับสำหรับคุณพ่อและน้องโตเกียว